ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เร่งลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันที่ 8 เมษายน 2565 เวลา 16:30 น.ที่สถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 โดยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อบูรณาการการทำงานในการร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ดูแลความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนนเพชรเกษมเส้นทางสายหลักขึ้นล่องไป 14 จังหวัดภาคใต้ และเส้นทางสายรองระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2565 เน้นมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน 5 มาตรการหลัก รองรับการเดินทางขึ้นล่อง 14 จังหวัดภาคใต้ ซึ่งมีระยะทางบนเส้นทางสายหลักยาวกว่า 200 กิโลเมตร สำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเป้าหมายจำนวนครั้งต่อการเกิดอุบัติเหตุไม่เกิน 47 ครั้ง ผู้บาดเจ็บไม่เกิน 48 ราย และผู้เสียชีวิตไม่เกิน 4 ราย ควบคู่กับมาตรการการเฝ้าระวังของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ คาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ขอให้ทุกหน่วยระวังป้องกันโรคโควิด -19 จากการเดินทางกลับมาเยี่ยมครอบครัวและท่องเที่ยวของประชาชนในสถานที่ต่างๆ โดยทุกอำเภอเตรียมพร้อมเตียงผู้ป่วยในศูนย์แยกกักกันในชุมชนหรือ CI และโรงพยาบาลสนามให้เพียงพอ เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นหลังเทศกาลสงกรานต์ ขณะที่ในส่วนของหน่วยงานราชการ ขอให้หัวหน้าหน่วยงานกำกับบุคลากรในสังกัด ให้ระมัดระวังป้องกันตัวเอง มีการตรวจ ATK ก่อนกลับมาทำงานหลังสิ้นสุดเทศกาล และให้เตรียมความพร้อมแนวทางปฏิบัติงานที่บ้านหรือ Work from Home เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดเชื้อ โดยจัดแบ่งบุคลากรมาปฏิบัติหน้าที่ตามความเหมาะสม ไม่ให้กระทบต่อการทำงาน โดยเฉพาะหน่วยงานด้านการให้บริการประชาชน